สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นวันที่สอง วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือเป็นวันที่สอง โดยวันนี้เป็นผู้สำเร็จการศึกษาในระดับดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก และจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ จำนวน สี่พันเจ็ดสิบ คน มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ได้นำกระบวนการออกแบบชุดภาพอนาคต หรือ Transformative Scenario Planning มาใช้ในการวางแผนยุทธศาสตร์และการกำหนดนโยบายสาธารณะแบบมีส่วนร่วม มหาวิทยาลัยสีเขียว Green University เปิดโอกาสให้คณาจารย์เจ้าหน้าที่นักศึกษาตลอดจนชุมชน มีส่วนร่วมในการออกแบบอนาคตของมหาวิทยาลัยที่พึงปรารถนา เพื่อพัฒนาเป็นมหาวิทยาลัยแห่งความสุข ที่มีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป็นต้นแบบการพัฒนาที่ยั่งยืนให้แก่ชุมชนท้องถิ่น ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ได้พัฒนาศักยภาพในการใช้ภาษาอังกฤษให้แก่นักศึกษาบุคลากรและคณาจารย์ ในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนได้ดำเนินการวิจัยเรื่องข้าวปลอดสารพิษ เพื่อสร้างองค์ความรู้ในการเพิ่มผลผลิต เพิ่มรายได้ และลดต้นทุนให้แก่เกษตรกร และนำองค์ความรู้ที่ได้ไปเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ท้องถิ่น
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดสิงห์บุรี วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบหกนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลสิงห์บุรี อำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี ทรงเปิดอาคารอุบัติเหตุฉุกเฉิน หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโมอุปถัมภ์ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขจัดสรรงบประมาณก่อสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อรองรับผู้ป่วยฉุกเฉินทุกประเภท โดยแล้วเสร็จในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นอกจากนี้โรงพยาบาลสิงห์บุรีได้จัดโครงการทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศล เพื่อจัดหาเครื่องมือแพทย์ อุปกรณ์การแพทย์ รวมทั้งได้รับเงินบริจาคจากพระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโมด้วย สำหรับอาคารหลังนี้เป็นอาคารสูง หก ชั้น ประกอบด้วยห้องต่างๆ อาทิ ห้องอุบัติเหตุฉุกเฉิน ห้องตรวจศัลยกรรมกระดูกและข้อ หอผู้ป่วยหนัก ศูนย์เครื่องมือพิเศษอายุรกรรม กลุ่มงานพยาธิวิทยาคลินิก งานธนาคารเลือด หอผู้ป่วยสูตินรีเวชกรรม งานห้องผ่าตัดและงานบริการทันตกรรมทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีผู้ป่วยอุบัติเหตุและฉุกเฉินมารับบริการเพิ่มขึ้น ทางโรงพยาบาลจึงเพิ่มประสิทธิภาพงานบริการผู้ป่วยอุบัติเหตุและฉุกเฉิน โดยเปิดสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า เพื่อให้ประชาชนโทรศัพท์แจ้งขอความช่วยเหลือ และบริการให้คำปรึกษาด้านการดูแลการเจ็บป่วยในระยะฉุกเฉินเบื้องต้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดกฤษณเวรุพุทธาราม หรือวัดไผ่ดำ อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ในการนี้ราษฎรผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมกันจัดองค์กฐินสามัคคีไปร่วมถวายในการบำเพ็ญพระราชกุศลครั้งนี้ด้วย เพื่อนำปัจจัยไปสนับสนุนกิจกรรมการศึกษาของพระภิกษุสามเณรนักเรียน วัดไผ่ดำเป็นวัดเก่าแก่ สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา เนื่องจากมีเจดีย์เก่ารูปทรงระฆังคว่ำปรากฏอยู่ ชื่อวัดตั้งตามชื่อหมู่บ้านไผ่ดำ เพราะพื้นที่เดิมของหมู่บ้านและของวัดบางส่วนเป็นป่าไผ่ดำ ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ โปรดให้พระสงฆ์ในปกครองคณะธรรมยุตไปอยู่ประจำ และสร้างอุโบสถหลังใหม่ ประดิษฐานพระประธานชื่อ พระพุทธโสภาคสักยมุนี ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ปัจจุบันมีพระมหาสำราญขันติโกเป็นเจ้าอาวาส มีพระภิกษุ แปด รูป สามเณรนักเรียน สองร้อยสิบหก รูป โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกแทนพระองค์ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายชโลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี นำนางสมศรีแซ่ลี้และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินจำนวน สิบเอ็ด ไร่ เก้าสิบแปด ตารางวา ซึ่งอยู่ที่ตำบลไม้ดัด อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการพัฒนาบ้านไผ่ดำให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการศึกษาและพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งจังหวัดสิงห์บุรีร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องจัดทำขึ้นเพื่อสนองแนวพระราชดำริและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในฐานะที่ทรงมีคุณูปการต่อวัดและชุมชนและเพื่อให้วัดเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดจนสนับสนุนให้พระภิกษุสามเณรได้เรียนรู้และพัฒนาชุมชน โดยกรมชลประทานได้ขุดสระน้ำให้สำหรับใช้ในการเกษตร รวมทั้งขุดคูคลองล้อมรอบวัดเพื่อป้องกันน้ำท่วม ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารห้องสมุดกฤษณเวรุ ทอดพระเนตรการสวดมนต์สามภาษาของสามเณรนักเรียนแผนกธรรมบาลี ได้บูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ โดยการฝึกสามเณรให้สวดมนต์ภาษาบาลี ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ ในปีการศึกษานี้ได้นำคติธรรมของสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ประจวบกันตาจาโร อดีตเจ้าอาวาสและผู้ก่อตั้งโรงเรียนวัดไผ่ดำแผนกสามัญศึกษา มาร้อยกรองเป็นภาษาไทย และเรียบเรียงเป็นบทเทศภาษาอังกฤษ พร้อมกับทอดพระเนตรการดำเนินงานของห้องสมุด ซึ่งเป็นห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติสำหรับเป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าหาความรู้ของพระภิกษุ และสามเณรนักเรียน คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ ตลอดจนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่ แบ่งหนังสือออกเป็นหมวดหมู่ทั้งหนังสือทั่วไป คู่มือการเตรียมสอบ เรื่องสั้น วรรณคดี ปรัชญา ศาสนา ภาษาต่างประเทศ ประวัติศาสตร์ และวรรณกรรมต่างๆ รวมทั้งบริการค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ต
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงหล่อพระพุทธเมตตาสิงห์หนึ่งสำริดเศรษฐีดวงดีวัดหนองแสะจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังวัดหนองแสะอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ทรงหล่อพระพุทธเมตตาสิงห์หนึ่งสำริดเศรษฐีดวงดีซึ่งพระครูอุทัยอุปการโรเจ้าอาวาสวัดร่วมกับพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดหน้าตัก สามสิบเก้า นิ้วศิลปะเชียงแสนหล่อด้วยทองสำริดซึ่งจำลองมาจากพระพุทธรูปสำคัญประจำวัดหนองแสะสันนิษฐานว่ามีอายุประมาณ สองร้อยสี่ ปีต่างเชื่อถือศรัทธาว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เมื่อกราบไหว้บูชาจะมีคนรักและเมตตาปรารถนาสิ่งใดก็สำฤทธิ์ผลโดยจะนำไปประดิษฐานณศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดหนองแสะเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชา วัดหนองแสะเป็นวัดสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายสันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่ ได้รับพระราชทานวิสงคามสีมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด วัดแห่งนี้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชนตำบลห้วยทรายที่มีการเทศนาแบบพื้นเมืองล้านนาในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาและมีศูนย์ปฏิบัติธรรมสำหรับผู้สูงอายุศูนย์สงเคราะห์และฟื้นฟูจิตใจผู้ติดยาเสพติดตลอดจนส่งเสริมให้เยาวชนเรียนภาษาพื้นเมืองล้านนาเพื่ออนุรักษ์สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นปัจจุบันมีพระครูอุทัยอุปการโรเป็นเจ้าอาวาสและจำพรรษาเพียงรูปเดียว โอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรพร้อมทั้งประทานผ้าห่มกันหนาวเครื่องนุ่งห่มและสิ่งของต่างๆแก่ราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จอย่างทั่วถึง
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการแสดงคอนเสิร์ตการกุศล Amazing Love ค่ำวานนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกหม่อมหลวงอัศนีปราโมทองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ เป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ตการกุศล Amazing Love ในวาระครบ หกสิบ ปีการก่อสร้างก่อตั้งคณะนักร้องกรุงเทพผสม ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ซึ่งจัดขึ้นเพื่อหารายได้สนับสนุนโครงการการศึกษาและวิจัย ให้แก่นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ และศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยคริสเตียน เพื่อนำองค์ความรู้จากการศึกษาและวิจัยมาช่วยพัฒนาสังคมไทย ที่กำลังประสบปัญหาขาดการดูแลด้านสุขภาพกายและสุขภาพจิต การแสดงครั้งนี้มีการขับร้องบทเพลงชุดเมสเซีย ผลงานของคีตกวีชื่อดัง ซึ่งอำนวยเพลงโดยพลเรือตรีวีรพันธ์วอกลาง ศิลปินแห่งชาติ และรองศาสตราจารย์จารุณีหงจารุ บรรเลงเพลงโดยวงดุริยางค์ประชาคมกรุงเทพ หรือ The Bangkok International Community Orchestra
มูลนิธิชัยพัฒนามอบข้าวเปลือกพระราชทานแก่เกษตรกรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา เก้านาฬิกา นายสุเมธตันติเวชกุล กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา ได้มอบข้าวเปลือกพันธุ์ปทุมธานีหนึ่งจำนวน สิบ ตัน ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน เพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่หมู่ที่สิบ บ้านหัวฝาง ตำบลศรีดงเย็น อำเภอชัยปราการ จังหวัดเชียงใหม่ที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์อุทกภัย เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้ด้วยทรงห่วงใยต่อความเป็นอยู่ของราษฎร ซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว และได้สร้างความเสียหายแก่ระบบสาธารณูปโภค และพื้นที่การเกษตรของประชาชนในพื้นที่จำนวนมาก
คณะบุคคลและประชาชนทั่วทุกภูมิภาคลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดทั้งวันนี้ มีคณะบุคคล ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้มีพระพลานามัยแข็งแรง หายจากพระอาการประชวรในเร็ววัน พร้อมนำพุ่มดอกไม้แจกันดอกไม้และสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาทิ กรมส่งกำลังบำรุงทหารอากาศ ลูกเสือชาวบ้านจังหวัดขอนแก่น กลุ่มบิ๊กไบค์ไทยใจรักแผ่นดินรุ่นที่สาม คณะผู้บริหารโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สโมสรโรตารี่กรุงเทพ คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่องค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคณะกรรมการนโยบาย กองพันทหารช่างที่หนึ่งรักษาพระองค์ ประธานมูลนิธิไทยทรงดำประเทศไทย และสภาวัฒนธรรมเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กองบินตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สมาคมหอการค้าไทยจีน ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน มูลนิธิบุญญจินดาเพื่อข้าราชการตำรวจและครอบครัว เทศบาลสมุทรสาคร ลูกเสือชาวบ้านชลบุรี สำนักงานผู้บังคับทหารอากาศดอนเมือง ผู้เข้าประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันสิบสี่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ศาสตราจารย์ชีรา ดิโนเชทาว พยาบาลชาวบอตสวานา ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลมูลนิธิสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมด้วยกรรมการนานาชาติ กรมหม่อนไหม เหล่ากาชาดจังหวัดนครนายก พลเอกพิจิตร กุลวณิช องคมนตรีและครอบครัว
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณปิยณีเทียมอมพรและดิฉันวีรินทิรานาทองบอดจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ